ใครอยากได้ก็เชิญนะครับอันนี้คือปี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า
2505ที่เขา
Channel นะคะ
นะ
วันนี้มอคค่าคุณย่ามามีโอกาสมาทำบุญเท
จะมีดูอันนี้หล
ทองพระประธาน
วงปู่สุขวัดปาก
ในโบสถ์นะคะ
คอหามเท่านะครับ
ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับมอคค่าคุณย่านะคะ
แต่ละเหรียญนี่มีแต่เหรียญจะรับตรงเอง นะ ไม่รู้
จะพาชมบรรยากาศในงานนะคะ
ใครสนใจเหรียญไหนก็
นี่เป็นบรรยากาศการเท
แต่เงินเอาไปที่คณะกรรมการอย่างเดียวครับผมจะไม่จับ
ทองพระนะคะหล่อพระประธานนะคะทุกค
ผมถือว่าผมทำบุญ
น ก็เลยเก็บบรรยากา
หลวงปู่ทวด
ศ สดๆ ตรงนี้มาฝากเพื่อนๆ
ปี 2475 รับจากหลวงพ่อ
แล้วก็ FC ทุกคนนะคะ สวยมากเลยนะคะเป็นการทำบุญนะคะ
ถ้าไปดูที่ของเขาเนี่ยเป็นล้าน
นี่ก็เป็นบริเวณงานนะคะทุกๆคน
แล้วจริง หลวงปู่ทวดองค์เปิดที่ 6,000
นี่ก็เป็นผู้ละหงที่ประดับประดาในการตกแต่งนะคะ
ไปเข้ากัน
ตกแต่งในการเททองพระประธานวันนี้นะคะทุกคน
นะ ก็แล้วแต่ ไม่มีคำว่าเซ็นนะครับเงินเอาไปเข้าที่สร้างพระอย่างเดียวครับ
สวยมากเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศงานวัดนะคะ
ไม่รู้อยากดูองค์ไหนได้
งานเททองพระประธานในโบสถ์นะคะ
มีหลวง
ทุกค
ถ้าตอนนี้หลวงปู่ศิลานะครับกำลังดังมาก
น ก็เลยพา FC ทุกคน มาชมบรรยากาศสดๆของงานในวันนี้นะคะ
อยู่ที่กาฬสินธุ์ นะครับ มีมือทุกอันนะครับ
สวยมากเลยนะคะ ทุกๆคนสวยมากเลยนะคะ
ก็มีหลวงพ่อโอภาสี
นี่คือบรรยากาศการเททองนะคะ
นะครับก็มีนะครับ หลวงปู่ขาวปี 11
สวยมากเลยนะคะทุกคนก็เลยเอาบุญมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนนะคะ
ไม่รู้ ถ้าใคร ยกมาเลย
ขอให้ได้บุญร่วมกันในการเททองพระประธานวันนี้นะคะ
หลังจากนั้นผมเทลงตรงนี้หมดเลย ผมไม่รู้
เอาบรรยากาศสดๆของวันนี้มานะคะ
ไม่รู้
มาให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนได้ชมกันนะคะ
ไม่รู้
นี่ก็เป็นในประรำนะคะ ในประรำพิธีก็จะมีผู้คนมาทำบุญเยอะแยะเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศการเททองพระประธานในวัดแห่งหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะทำบุญได้บุญด้วยกันนะคะ ทุกๆคน สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยมากนี่อันนี้จะเป็นเครื่องประดับประดาเป็นธงทิวประดับประดาในงานนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ วันนี้มอค่าคุณย่าได้มีโอกาสได้มาเททองพระประธานด้วย ก็เลยเอาบุญดีๆ สิ่งดีๆ ตรงนี้มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะงานบุญในวันมหาสงกรานต์วันนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกๆคน ได้บุญด้วยกันนะคะ เป็นบรรยากาศเททองพระประธานนะคะ
พ่อหมดเวลาใช้แล้ว
ทุกๆคน
ถ้าเขาจะตี มันก็จะวิ่งหนี
สาธุสาธุขอให้เพื่อนๆ FC ของมอคค่าคุณย่า มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ได้บุญในการเททองบ่อหล่อพระประธานในวันนี้ด้วยนะคะ
หลวงปู่ศิลา องค์นี้เหรียญนี้ราคา 120,000ครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หลวงปู่ศิลาองค์นี้ หลวงปู่ศิลา
สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ